ทอมเอียง งามพอปานนางฟ้า อายตกหลุมเสน่หา หลงคารมเจ้าแล้วหูบ่ เปลี่ยนสเปกได้บ่นอ เศร้าได้บ่เศร้ามักดีมักอายนี่มักผู้ชาย ละเว้าอีหลีเด้อ อายแทบกินนอนบ่ได้ใจคือต่อน้ำทอมสาว มาหักกันสาโนเฮาเว้าอีหลี เด้อคำ เออเออ มักแต่ว่า
เขียนแน่บ่เป็นหยัง
ก้อนนี่ไหมก้อนนี่ไหม
<laughs> เอาไปจีบแล้วเอาไปจีบแล้วเอาไปจีบแล้ว
ซ้อมซ้อม ผมจะไปจีบไปเดี๋ยวไปมากก่อน
โอเคครับ <laughs>
อันละคร